สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนูอ้อนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้ม กินกับปู阿拉斯ก้านะคะ วันนี้เราไปแมคโครมา ซื้อปูมา เราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนค่ะ ตู้ เราก็มาทำน้ำจิ้มเลย อันนี้พริกเราใส่พริกลงไปโขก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 นะคะ เราจะใช้โคกหิน แล้วก็กระเทียม ตอนนี้เราก็ตำพริกละเอียดแล้วกับกระเทียม เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ อันนี้ผงชูรสใส่เยอะ อร่อย ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ เราก็ใส่พอดีพอดีค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย อันนี้มะนาวจากต้นบ้านเราเอง อืมสดๆ น้ำปลา ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่ไม่เห็นเลย ทำน้ำจิ้มเสร็จเราก็จะไปนึ่งปูนะคะ รอหนูยุ้ยไปวิ่งงาน กลับมาจะได้กิน ครั้งแรกในชีวิตนะคะ กินปูตัวละพันสี่ค่ะ อืม น้ำปลานิดหน่อย ไม่พออะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ อันนี้น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซีฟู้ด รสชาติก็ตามใจเรากินเลยนะคะ เราจะมานึ่งปูต่อค่ะ ซื้อมาในราคา พันสี่เจ็ดสิบ เอ็ดบาทยี่สิบสอง สตางค์ ดูกันเลยค่ะ แต่เรายังไม่นึ่งนะคะ เราจะทำน้ำจิ้มก่อน โอ้ ปูค่ะ ตัวใหญ่ไหม เราจะ มาทำน้ำจิ้มกันก่อน แล้วค่อย นึ่ง นะคะ นี่ ปูเราก็เต็ม ซึ้งพอดีนะคะ ตัวใหญ่มาก เราก็จะนึ่งมันนะคะ ปิดฝา สักยี่สิบนาที ไหนดูนี่
ก่อนว่า
ทำเลย
นี่ต้องถ่ายอย่างนี้
เออทำดิ
อย่าเพิ่งเลี้ยวไม่ดูกระจกอะไรเพิ่งแปะ
ทำสิ
ไม่เอา
ดิไหนนี่ก่อน
ก็ไม่เห็นเธอหรอก
เอาไหมไปดูก่อน
จะทำ
เราจะกินปูกันไหนดูนี่
เอาไหมแปะอะไรเยอะ
สุกยัง
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองจะได้
มาเอามานี่เอามา
ไหนมาดู
เปลือกมันนิ่มเนาะ
เออ
โอเคอย่าเพิ่งไปโดนมันนะ รอแบบนึง
เปลือกมันจะแข็ง
แป๊บหนึ่งนาทีหน่อยๆ
กินบ้างมาเร็ว
ไปดูไปดูไปดูอายุก่อนนะ